จางแห้ง
ปลาแดกมันจางบ่วะ
ก็สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกหมองทุกบอนพี่น้อง
สบายดีเด้อ
มื้อนี้บ่าวไก่
สบายดีพี่
สบายดีพี่
มายามบ้าน
น้อง
น้อง
พี่น้องเอ้ย
กินตำข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวโจร
สวัสดีครับ หนาบอกไทยเลย
มีหยังอันนี้ เออบัว ซื้ออะไรนี่
ฮะ
ถามราคาเลย
10,000 กีบ
ซื้ออะไรจ้ะ
อยู่ในเมืองนี่ธรรมดาเลยบ้านเฮานะ5,000
ถึงได้นะตะกี้นะเกาะตะกี้นะเช้าซ้ำนี่นะเนาะเฮ้ยเนาะมันลง
บ้านเฮา 5,000 บ้านเฮา
มันลายอะเด้ มันมีลายเลยมันก็ลงราคา
มันเหลืองมันลง
มีแต่น้ำมันและบ่ลง
ลงแล้วน้ำมัน ลงครึ่งขวด
น้ำมันน่ะลง ราคาน้ำมันน่ะขึ้น
มาพี่น้องกินกับแซ่บเนี่ย
เฮาว่าสิเผ็ดบ่เผ็ดซื่อเนาะ กินข้าวนำกันได้อพี่น้อง ป้าเฮาก็บ่ได้มาแต่โดนเลยได้ ตั้งแต่แพ้ท้อง
พวกเราเป็นว่าติ
เชียงยัง
ก็
ตำมาหุ่งอะไรเงี้ย
เป้ง
เมเป้ง ตำข้าวปุ้นพี่น้อง
ต้องเบิ่งฝีมือ
สีมือเอือดาวเฮือง แซ่บ
พี่น้องเด้อ
แซ่บไปทาง
อยากข้าวปุ้นได้สิเด้อ
มาไหวหรือบ่
ไปลงมาแล้ว
ไม่เคยกินดอกกินอยู่มอง
กินตามมันก็แล้วเลย
ตำข้าวปุ้นมาเที่ยงข้าวปุ้น
บางสั่งผักบกจังงามเถอะ
งามอีกดีว่ะ
ผัดกบได้เนาะ
บกบ่มีแล้ว
กบก็คือบ่มีอยู่ตลาด
ไปพ้นตกมันมี
งามเลยทุกบ่ง
อืม
ขัวนั่นเพื่อน
แซ่บนี่เนาะ คนงามตามเลยเนาะแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ฮาน่ะพัสเนอร์
แซ่บมันทุกบ่ง
แซ่บเลย
นั่งอัน
เจ้าเคยกินได้ซะบ่ ก็เอามีบ่เอาแวะซื้อมีมาจำนำ
อืม
เอามีก็เขากินนำ
ขี้ข้านลวกเหรอ
แซ่บ ครับ
มันขอเลยจะจ้างว่าเขา
นี่
พอดีจังหวะเคยไปเนาะ
ถ้าใส่บักหลายๆเลยหาหกบุกลงไปเด็ก
แม่ว่าสิไปซื้อปลาแดกอัน ไม้พิลมพรนั่นเด้
อืม
มันยังแซ่บ
อืม
แซ่บอหลีได้อันนั้นน่ะโอ้แซ่บอหลีตำยำได้แซ่บยำนั้น
มันอันสีจางกว่าปลาแดกพาสีเหลืองเฮาลงเฮาว่าคือกัน พาสีเหลืองนะมันจะเข้มกว่านี้ ใส่สามบัวหรือป้า ผักผู้ที่แซ่บน่ะอันนั้นมันอย่างเข้มโพดนะ
อัน มาบ่อยนั่นโอ้ยอันฟ้าสีแดงเนี่ยมาไก่เลยได้
อืมเข้ม
แล้วหมักฟ้าสีแดง
อืม
เขาซื้อมาเมื่อน่ะซ้อมสามแพ็ค
อืม
มาในงาน มันจะพาซื้อ มันเป็นเจ้าภาพเด้
แซ่บ
จริงอะไรจริง
ลืมเอิ้นน่ะแมวเนาะเป็น
แซ่บอยู่
ไปป่า
แซ่บอยู่พาซิ
เฮ้ยแมว กินตามกับปุ่นเฮ้ย เออมา กำลัง
ว่านเนี่ย
พัดเยอะอีเมแล้วกินบ่ได้
ว่านเนี่ยตั้งใจมา อยู่ไปหาเฮ็ดกับอีแม่ค่ะไปทำบุญก็วัดไปทาง
ไปกับไผแม่บ้านนี่
หอบเลย
ไปกับไปคำพองแล้วเอา ไปน้องวี
หลายคน
เรนาลีอยู่หลายคนนะ เนาะสะพล สะโบ แตง ไปกับผู้บ่าวสะแตง โอ้ยไปหอดบ้านน้องเคียนน่ะ เป็นสุดรถน้ำให้ คุณนางกับอันบุปีเด้ เลขหมูว่ะสะออกหมูอหลี
อืม
บัดไปบัดอุ้มน้ำคลองเขาว่างูเห่างูเห่าค่ะตัว ออกเลขงูเห่า
อืม
อ๋ออย่าพอเขาเจ้าให้พ่อนะคะค่ะเนาะ
ไปคำอยู่บ้านพูนว่าสิได้เบิ่งบางไพ่เขาไปได้เบิ่งบ้านพูน
ไปบ่ทัน
ไปบ่ทัน
เขาน่ะก่อนเขาเลิกก่อน
โอ้โหสื่อได้ว่ามีบางไฟ สั่นหอยไปแล้ว
เป็นบางไพ่
มันนี่ก็มี อยู่ละองค์
เอารถจักรมาเลยเมื่อวานนี่ ทำเพิ่นสิทราบ
อืม
อืม
จะเป็นหูบ่
สั่นไปแล้วสั่น เอาโอ้โหซื้อ
ได้สมัคร จะเสะไปสั่ง
แสบแห้งพี่น้องเลย
โอ้ย
นั่นแหละ เก็บแห้งลาย
นั่งมาเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวตามอีกครกนึงยังอยู่
นั่งมา
อยากผูกอยากว่าวลาย จะเป็นไอ
อืม
แซ่บเนาะทำ รีแซ่บเนาะ
เอา
ไปซื้อเขา
คุยกินง่าย
กินเลยเด้
ไปซื้อข้าวเจ้า มองตั้มมาแซ่บไปได้แซ่บทำนี้ได้
ข้าวบ่ได้มากเลยเขาไปซื้อ
ไปเมื่อวานนี่น่ะ ไอ้แม่นว่าบ่นะโอ๊ยบ่เอาบ่กินนะวานนี่หิวข้าวแห้งอะไรอย่างกิน
ข้าวปุ้นละ
เพราะมัน
ข้าวปุ้นกับบัวปานได้
ฮะ
มาเด้อมาเด้อ
เอาตั้งแม่
เข้ามาเข้ามา
อืม
โอ้ยเดี๋ยวมา มาส่งเพื่อนใหม่
มาตอนนี้
อีสาค่ะอีสาแน่เนาะ
ช้าค่ะแท้
ป้าสิไปใช่นี่
คิดอีก
โอ้ยใบดำนี้
ไปให้เอาเมียไปนำ
เมียสิไปแล้วมื้อนี่
ไปกับไป สิไปกับไป
ไปอีกแล้วหักบ่เบ้ามันนี่บ่เมา
โอ้ยคันอัน
ไปกระบังออน
บ่เมานะ
คันอัน
เออ
สิมีคนมาเรียนเขาเนาะ
เออ
ไปโลด เดี๋ยวบ่พูด
ขั้นอันนั้น
กันเขาบ่มาเขาก็นั่งกินแต่เฮา
เพิ่น ว่าเห็นก่อนมาแล้วนี่
อันน่ะ ขั้นแม่นั่น บอกว่ากับอีแม่นั่นโอ้ย
บอกได้ได้
บ่ได้มาแล้วมื้อนี้
อันสิมาคงทรงนะ
บอกว่าให้โทรบอกเพิ่นเขาเออโทรบอกเองเลย
สินอนพี่
อืม
เดี๋ยวเพิ่นเอาเบียร์มาไว้อยู่แก๊กหนึ่ง
เธอมาตอนเช้าน่ะ เฮ็ดน้ำหอมมาเลยเด้อ
นี่เด้อ
เฮ็ดเรียบร้อย
กิน
คันมันบ่พอก็ยุบไป
กินกับบักแม็กสองคนเงาก็สู้กิเซอยู่เปิดแล้วก็เต้นเต้นอยู่ผู้เดียวเต้นนักขาลาผู้เดียวมันเลยห้องเจ้ามาอีก
อืม
ภาษีมาอยู่เพิ่นก็มีคนเนาะ
ห่อนได้เนาะ
แซ่บบ่เฮ้ยมาแซ่บเนาะ
แซ่บอยู่ได้
แซ่บ ถ้าไปซื้อบ่ได้แซ่บเท่าว่าได้ไปซื้อในร้าน
อืม
เอาตอนลงมาไหม
ลูกไอ้นอนน่ะนี่
เอาเลยลืมสังเกตเสือ
โอ้ยเสียคือกัน
อืมคือกัน
ใจตรงกันเลย
ทำแล้วหามันกินมันหนึ่งมันหลดอยากกินบัด
อยากกิน
อยากกินเบี้ยร์
ไป
เมน
อืม
ลูกไอ้นอนน่ะ
น้ำหอมปะ
อืม
เมนน้ำหอมปะ
บ่หอม น้ำหอมน่ะเหม็นเหม็นน่ะพวกซีน พวกแจ่วแจ่วอันลูกซีนนะ
อืมเมนจะลูกซีน
อืม
มันสิมักลูกซีน
อืม
<laughs> เนาะ
ลูกซีนตะกี้มากมากลูกซีนได้เดี๋ยวนี้บ่อยาก
ให้มาลูกเฮาน่ะแพ้ยังมักอันนั้น
มัน ว่างนะโอ้ย
เม็นมาม่า
เองน้ำมันก็บ่กินตำหุงก็บ่กินเจ็บท้อง
อืม
ข้าวเด่น
แกงมาใหม่ตำหุ่งต้องข้าวปุ้นมาได้หมด
อย่าง
อืมเอาที่ถูก
กิน
พี่เจ้าจองตัวไว้แล้ว
อืม ไปไหนเลย
เออจะพ่อบอกเขาเฮ้ยจะขี่รถใหญ่ไปต้องขอเสียรถจักรมา เขาบอกเขาแม่งเขาแม่งอยู่นะนี่นะ
ไปบ่ ไปกับไปนำกันมาเดินได้
บ่รอดดอกเฮานะ
มากับมานำกัน
เอาบ่รอด
ยืนโดนแล้วก็เจ็บท้อง
เป็นบ่คือบ่รอด
ขนาดเฮาย้ายเครื่องยังบ่รอดอ่ะ
ตัว
มือท้ายแล้วมันนี่
สุดท้าย
ของสิติ
เจ้าน่ะไปซ้ำมือ
อะไรคือบ่เศร้าอาย
อ่อนโทรมาเลยปะปัง
หน่อยสมัครมันสิเศร้าบ่
มากินเลย
นางออนแต่งตัวแล้วตั้งแต่ 3 โมงพุ่นนะ
นี่เด้ นี่ได้ลูก
โตมาจะมันจากสายแล้วเลยยังเฮ้ย
กลาง อืม แล้วอ้อนกับ ติดเจ้าเนาะ
อืม
ผู้อื่นมาบายบ่บายบ่เคยไป
มันบ่ไปนะผู้อื่น
อืม
บอลนะครับนะซาวบ่ได้นะเด้บ่ค่อยนะเด้คันกินก็กินในโต๊ะเฮาหั่นนะ
อืม
ผู้เฮ็ดเสริมสวยนะ
บ่ แม่
อืม
บ่แม่นผู้เฮ็ดเสริมสวยบ่โทรหาเจ้านะ
มันว่าเขาไปนำเขาไปนำนางเจาะมันบ่ไปมันล่ะ
ว้าว
มันบ่อยู่ในโต๊ะ
มันบ่มีหมู่นาง
เฮาน่ะบ่มักไปเวลาไปกินแล้วมันง่ายหันง่ายนี่นะ
อืม
คือโตได้ก็โตเฮาโลดเห็นบ่เฮาไปน่ะน้ำยาเจ้าเคยเห็นเฮาไปเฮาบ่ได้ไปไสใดหมู่สิไปก็อย่าเฮาบ่ไป
แม่ อืม
ดื้อ เป็นยิ้มเลย
มาว่าใจวะ
น้ำหอมมันนี่ ดึงดูดผู้ชายเนาะ
ตัวใดอันนี้
ของเจ้าเนี่ย
มันเหม็นหรือว่าได้เอาความจริง
มันหอม
มันหอมเฮายังหอม
กุหลาบได้
อืม
หอมอีกเนาะ
ก็จะซื้อมาน่ะบ่ตัว
อืมหอม
อ่ะ
น้อยๆน้อยๆน่ะบ่
ได้หน่อยนะเออ
สำรองผู้ชายแนม รถอย่างกาย
นะ เถอะ
ข้อเคล็ดรถ
เราหมักเลยกินนั่นน่ะ
มีทุกกลิ่นเด้
ขนาดผู้สาวหน่อยเขายังแนมเนาะ
เด้อน้ำหอมก็หอมบ่
อืม อีอันนี้นิดหน่อยคือน้ำหอมกลิ่นโตหอมแท้ว่ะ
เออ
มันก็สิตีมันนะ
อีน้อยๆอีนะ
มือ
กินหน่อย
อีน้อยๆจางบ่เอาขอบคุณลง
เออไหน
จิบ
ที่แบบ บ่เอาขอบคุณลงจางอยู่บ่
ทำไมบอก
อืม
ไปบ่
เอาอันนั้นมาสีใส่น้ำตาล
จะไปไปทำกันนี่ อย่าหนีเมียไปนะตอนดึกๆนะ
มันหอม ไปหันโทรหาบ่ได้แล้ว
โตกันนะเมียโลดเห็นกันอยู่แล้วอยู่โต๊ะเดียวกันไปบีบแก้จะเก๊กเก๊กบไดซนจ่อดำเด้อเจ้ย
ตอนข่อยไปเนี่ยไปหอทำมิตรนะที่มันยางของน้ำ บีบแย่
เออ ถ่ายคลิปอยู่บ่โอ้ยสาวว่า
อืม
<laughs>
สบายดีพี่น้อง สงบเสงี่ยมกับบันลืมข้าว
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์แบบนี้พี่น้อง
อ้าว
ตัวจริงเสียงจริง
น่าคิดไหมนาทีอ่ะ ถ่ายเงี้ยฮะ
เฮาไก่จนแบบ
จักนะที่เร็ว
เอาล่ะพี่น้องถ้าจะคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้เนาะ
เจ้าก็อายแล้วก็ตอนเจ้ากินน่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเนาะ โดยสบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดี